สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาพรตราชูชาติ นักวิชาการช่างศิลป์ชำนาญการพิเศษ จากสำนักช่างสิบหมู่ จากลายพระหัตถ์กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ถึงกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เรื่องของนายเอสมิกกี้ ที่ท่านได้ทรงชวนให้อยู่รับราชการต่อในประเทศไทย ด้วยท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในเชิงช่าง ในด้านงาน ช่างรักนะคะ นายเอสมิสกี้หรืออาจารย์วัฒนาตรีพฤกษ์พันธ์ได้เข้ามารับราชการตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระวินิจฉัย ในการรวบรวมช่างฝีมือจากนานาอารยประเทศ อย่างเช่นอาจารย์ศิลป์พีระศรีที่มีความรู้ความสามารถในด้านงานประติมากรรม งานจิตรกรรม และท่านอาจารย์เอสมิกกี้ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นช่างชาวญี่ปุ่นที่มีความรู้ความสามารถในวิชาการทางด้านช่างรักและช่างเคลือบ ให้เข้ามาปฏิบัติงานรับราชการในประเทศไทย และสอนวิชาช่างรักช่างเคลือบในโรงเรียนเตรียมศิลปกรรม หลังจากนั้นท่านได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับวิชางานช่างรัก และ บุคลากรทางด้านงานศิลปกรรมไทยไม่ว่าจะเป็นช่างลายรดน้ำช่างหัวโขน หรือช่างงานประดับมุก ที่ทำงานเกี่ยวกับยางรัก ก็ได้นำความรู้จากหนังสือตำราที่อาจารย์เอสมิกกี้ได้เป็นผู้ประพันธ์ขึ้น มาใช้เรียนรู้และสืบทอดงานศิลปกรรม ในปี 2562 ทายาทท่านอาจารย์เอสมิกกี้ได้มอบโต๊ะปฏิบัติงานและตู้เครื่องมือ ซึ่งภายในประกอบไปด้วย พู่กัน ตะไบ สี และอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมาย เพื่อให้ทางช่างได้ทำการศึกษาเรียนรู้ เพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดในการทำงานของช่างในอนาคตต่อไปค่ะ